ลูกวานเขาคือกันเด้อเว้ย
แกมันตัวเหรอ
ไม่หมาพานเขาเด้อหั่น อย่าไปยิงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งได้ออกได้ปะ
มันยินสองเดียวแล้วนะ
อืม
เขาได้หั่นปืนแก๊ปเขาสิดึงคืนมาได้
มันได้อีกละ
ปืนแก๊ปเขาสิดึงคืนมาเด้
ต่อขึ้นมาเลย
อ่า ปืนแก๊ปเขาสิต่อคืนมาเด้ เขาได้หั่นปืนแก๊ปเขาสิต่อคืนมาเด้ อืมหมุนปลาไปเรื่อยๆ
ผู้ใดตาดีๆบ่ช่วยกันเด้อ แล้วบ่มั่นใจแม่พ่อใหญ่สาเอาบ่มั่นใจหยังอัน
อ้าวบ่มั่นใจอีหยัง
เอาบ่มั่นใจอีหยัง
เอาทีละประโยคเอาทีละบักมาเฮาเนาะ ไปเรื่อยๆ
แม่พ่อใหญ่สา
เอาบ่มั่นใจอีหยัง
อันพ่อใหญ่ที่ข่อยยิงเมื่อกี้นี่มันแม่นคนคือแม่นผีเหรอ ว้ายคนนั่นแล้วเนาะผีมันสิมีตัวมีตนบ่เอาแต่ว่าจังซั่นก็แสดงว่าข่อยฆ่าคนตัวสั่นเออแม่นนั่นแล้วว้ายมาสร้างว่าแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามพญาสายก็ถามพญาโน
ถามพ่อใหญ่สา
ใหญ่สา
เอาบ่มั่นใจอีหยัง
อันพ่อใหญ่ที่ข่อยยิงเมื่อกี้นี่มันแม่นคนคือแม่นผีเหรอ
เออ
ว้ายคนนั่นแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ต้องเป็นพญาสาตอบแล้วถามพญาสา
อันนี้พ่อพ่อใหญ่ฮีโน่อ่ำเด้นี่
เกินไป
มันสิมีบอกอยู่ว่าอยู่เป็นตัวเรา
เดี๋ยวเราฟังต่อไปด้วย
ผีมันสิมีตัวมีตนบ่เอาแต่ว่าจังซั่นก็แสดงว่าข่อยฆ่าคนตัวสั่นเออแม่นนั่นแล้วว้ายมาสร้างว่าแท้พระเจ้าบอกให้ข่อยยิงเฮ็ดหยังสั่นบ่ทันได้บอกให้ยิงเด้อล่ะเจ้าตัวยิงก่อนแหมว้าย
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นอีหลีนี่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ยจะมันเป็นตัวเล่าเนาะมันเป็นวิญญาณของหมอธรรมคำดวงย่างมาขวางรถเฮานั่น
เฮ้ยจะเป็นตัวเราเนาะ
โอ้ยจังแม่นไปตัวเราเนาะ มันเป็นวิญญาณของ
ของของของหมอทำความดวง
มันเป็นวิญญาณของหมอธรรมคำดวง
ย่างมาขวางรถเฮานั่น
ยังก็
มันเป็นวิญญาณของหมอทำคำดวงยางมาขวางรถเฮาหั่น
นั่นบ่
อืม
พวกมันมันใส่คนมาบ่มันใส่มันใส่ผีมาบ่
ใส่ผีนะวิญญาณวิญญาณส่งวิญญาณมา
เออ อันนี้บ่บ่ได้บอกว่าส่งเป็นเป็นวิญญาณของหมอธรรมคำดวง
มันเป็นวิญญาณนะ เออ มันเป็นวิญญาณของอัน
สั่งให้พ่อใหญ่เสามา
ของผี เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
อันไหมอันไหม มันเป็นวิญญาณมันเป็นวิญญาณที่บ่รับความดวง อันสร้างมาอันของรถเท่า
อืม มันเป็นวิญญาณของหมอธรรมคำด้วง
มันเป็นวิญญาณ
มันเป็นย้อนของ
อืม
มันเป็นย้อนอันวิญญาณของหมอธรรมคำด้วงหั่นล่ะสั่งเขามาขวางรถเฮาน่ะ
มันเป็นวิญญาณที่หมอธรรมคำด้วง
โอ้
สั่งมาขวางรถเฮา
อืม มันเป็นวิญญาณที่หมอธรรมคำด้วงสั่งมาขวางรถเฮา เป็นตัวเราสักครับ <laughs> เพราะนั้นเราบอกให้กันยิง <laughs> โอ้แม่น ตาเหลี่ยมๆโอ้พญาเสาคักคัก โอ้ยจังแม่นไปตัวเราเนาะ มันเป็นวิญญาณของ มันเป็นวิญญาณที่หมอธรรมคำด้วงสั่งมาขวางรถเฮา พ่อใหญ่เสาข่อยก็ฮู้จักอยู่เว้ย เราตายไปแต่โดนแล้วแต่อยู่ดงซาด
<laughs>
โอ้ยจังแม่นไปตัวเราเนาะ
สาวของจักกัน
มันเป็นวิญญาณที่หมอธรรมคำด้วงสั่งมาขวางรถเฮา
แม่นอยู่บ่บ่พ่อใหญ่สาก็แม่นล่ะเนาะตาเหลื่อมๆย่อยๆคือตาเสือน่ะเสือน่ะแม่นมันล่ะหั่น
ก็แม่นล่ะเนาะ
ก็แม่นล่ะเนาะ ตาเหลื่อมๆย่อยๆคือตาเสือนั่นมันล่ะหั่น
เบิ่งดีๆเนาะซุมเฮาบาดนี่ตาเหลื่อมๆย่อยๆจังซี่นี่มันมีบ่กี่อย่างดอก
ตาแบบนี้จะมาทำกันเด้อ เบิ่งดีๆสุมาบัดนี้ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างดอก
เบิ่งดีๆเด้อซุมเฮาบาดนี่ ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างดอก
มีบ่กี่อย่างดอกตาเห็นก็ย่อยเด้ตาแมวนี่เหลื่อมซื่อๆแต่ว่าบ่ย่อย
ตาอีเห็นก็ย่อยเด้ ตาแมวนี่เหลื่อมซื่อๆแต่ว่าหักบ่ย่อย
เหลื่อมซื่อๆแต่ว่าบ่ย่อยอีกอย่างนึงมันก็ตัวน้อยนำก็สิเบิ่งออกอยู่ตัว
อีกอย่างหนึ่งมันก็ตัวน้อยนำ ก็สิพอเบิ่งออกอยู่ตัว
น้อยนำก็สิเบิ่งออกอยู่ตัวเห็นกับเสือนี่ตาคือกันเลยย่อยหยาดๆจังซี่ล่ะ
เห็นกับเสือนี่ตาคือกันเลย ย่อยหยาดหยาดจังซี่ล่ะ
หยาดจังซี่ล่ะไปเห็นตาแดงๆย่อยๆนั่นมันโลดลานใส่มันเลย
อันนี้ตาแดงๆหวานๆจังซี่ล่ะแม่นมันล่ะใส่มันเลย
คันเห็นตาแดงๆหวานๆจังซี่หั่น แม่นมันล่ะใส่มันโลด
ชาน มื้ออื่นเช้าจะมาเฮ็ดต่อก็ได้เด้อ
บ่เหลือครับ ก็แบบเพิ่นว่าแม่นบ่
นี่ป่าออกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปนำออกดอก
ตาย้อยๆหยาดหยาดปานเชื้อ ก็แม่นละเนาะตา ตาเหลื่อมๆย้อยๆคือตาเสือน่ะมันละหั่นเบิ่ง เบิ่งดีๆเด้อซุมเฮาบาดนี่ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างตาอีเห็นกันก็ย้อยเด้ตาแม่มีบ่กี่อย่าง มีบ่กี่อย่างตา
ด่าแบบนี้มันมันมีบ่กี่อย่างดอกเอาลองเอาไปเบิ่งดู
ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างดอก
ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างดอก
อ้าว
ตาเห็นก็ย้อยก็หยาดคือกัน คล้ายกันกันละกับเฉียแต่ว่าตัวน้อยกว่ากัน
ติ
<laughs> เอาอีเห็นมันตัวน้อยกว่านะ
คันบ่เป็นนายพรานบ่รู้จักดอก
<coughs> เป็นยานบาด
เบิ่งดีๆรถซุมเฮาบาดนี้ตาเหลื่อมๆย่อยๆจังซี่
ตาแบบนี้มันมีบ่กี่อย่างดอก ตาอีเห็นก็ย้อยเด้ตาแมวนี่เหลื่อมซื่อๆแต่ว่าหากบ่ย้อยอีกอย่างหนึ่งมันก็โต
ได้แล้วตาแมวนี่เดี๋ยวซื้อๆเอาเอาฮอดซื้อๆได้บ่
ตาแมวนี่เหลื่อมซื่อๆ อืม
อืม
นี่เหลื่อมซื่อๆอีกอย่างหนึ่งมันก็โตน้อยนำ มันก็โตน้อยนำก็สิพอเบิ่งออกอยู่ตัว เห็นกับเสือนี่ตาคือกันเลยย้อยหยาดหยาดจังซี่ล่ะ คันเห็นตาแดงๆหวานๆจังซี่หั่นแม่นมันล่ะ
อืมได้แล้ว
ใส่มันโลด
อัดอันใหม่ด้วย คันเห็นแบบนี้แล้วใส่มันรอดนะ ได้บ่ อืม
คันเห็นแบบนี้แล้วใส่มันโลด <coughs> พญาแหวงเกิดกระชากทันที เกิดเลยเก็บ
บ่เราง้างไว้แล้ว
ว้ายอย่าไปหามันทันทีเด้อ
<laughs> เราพร้อมแล้ว
หลงกำเด้
<laughs>
เสียงเร็วๆเร็วๆ
เออ
เอาเสียงช่างเปิดมาเร็วๆใส่มันโหลดแจกแจกว้ายเดี๋ยวไปล่ะ
<laughs>
ใช่ล่ะ
โอ้จะเป็นมักยองเนาะอันนะ สิ่งสกัดมันไม่ซื้อดอกอันนะเอามาตัดอีก
ว้ายอย่าเฝ้าแม่ล่ะ <laughs> เกิดเลยเลย
ว้ายบอกให้ฟังเลยสิ บอกให้ฟังซื้ออะไร
คันเห็นแบบนี้แล้วใส่โหลดนี่แล้วใส่มันโหลด
แค่แค่
เกิดเลย
ว้าย
นั่นเด้เฮ้อนั่นเด้แก้วแก้วยืน
ใส่เลย ว้ายเว้าซื่อๆกันจะหาเอาเราบ่เดี๋ยวนี้
เอา
ว้ายฟังไหมล่ะบอกฟังซื้อไหม
ว้ายอย่าเฝ้าแม่ล่ะเว้าให้ฟังซื่อๆแหม
พ่อใหญ่แหวงบ่
อืมไปอย่าง มันจะยิงปืนมันบอก
ไม่เตรียมพร้อมไว้ซื่อๆให้เราบอกอยู่บ่
นี่แล้วใส่มันโหลด
ไปก๊อปเอาตัวบริยิงโดนเลย ก็เอาตัวนั้นมาว่าง
โหลด ว้ายอย่าเฝ้าไหมล่ะเว้าให้ฟังซื่อโหลด ว้ายอย่าเฝ้าไหมล่ะเว้าให้ฟังซื่อๆแหม
เสียงหัวเสีย ไปก๊อปไปก๊อปเสียงเรามาอันอัน
บริยิงโดนเลยนั่นตรงเราว่าบริยิงโดนแล้ว เฮ้ย
เสียง เสียง
ฟังซื่อๆแหม
นี่
เสียงพญาแวง
ได้ยิงปืนละกูบาดนี่ คือสิโพดแท้ เนี่ย ไว้ยิงสกัดไว้ซื่อๆนี่ละ
เออเอาตัวนี้ละตัวนี้ละ
เออ
เอาจัดการ
เออ เออ
ยิงยังไงยังบ่เห็นอีหยังอยู่
เสียงหัวเสียงที่หลังเลย
เออ
ว่าเอาเอาเสียงเราเข้ามาก่อน จังใส่เสียงหัว
สกัดอย่างเดียวนะ ยังบ่เห็นยังกะสิยิงบ่เดี๋ยวนี้
โหลด ว้ายอย่าเฝ้าไหมล่ะเว้าให้ฟังซื่อๆแหม
ไว้ยิงสกัดไว้ซื่อๆนี่ละ
โอ้ย ยังบ่เห็นหยังอยู่ก็ได้
เออนั่นเองแก้วแก้วยืนขวางทางอยู่ตั้งนานนั่นเห็นบ่สองคนนั่นห้วยฮะว่ามันแมนบ่เหรอเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
ห้วย ห้วยฮะดนตรีขึ้น ห้วยฮะดนตรีขึ้นมาซะก่อน ยังยังก็
หอยหอยมันแม่นบ่เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
ห้วย
ห่วยฮะ มันแมนบ่เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
ว่าแม่นั่นผัวกับเมียย่างก็ถนนเมา เมียดึง
มีคนเมาได้อยู่บ้านนั่นนี่
เมาตัวยังมาแรง
สะดวกสบายเพิ่นว่านั่น เตรียมตัวพี่น้องเอ้ยอืมผู้ใดมี
คนนั่นห้วย
เราให้เราโทก็ได้
ห่วยฮะ
อืม
คนนั่นห้วย
ห่วยฮะ มันแมนบ่เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อนพอพอให้หน่อยจะไปจะหน่อยดูเจ้า แต่มันนอนโบกเป่าขี้ดินไส้อยู่นี่ก็น่าเหรอว่ายว่ายว่ายบ่แม่นได้หันบ่แม่นได้หันไม่แหวนมันไปยังล่ะพ่อใหญ่สาผัวกับเมียนี่เด้อน่ะ
หอยหอยหอยบ่แม่นได้หันบ่แม่นได้หันพ่อใหญ่แหวง
ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นได้หันบ่แม่นได้หันพ่อใหญ่แหวง
ผัวกับเมียนี่เด้อน่ะ
ผัวกับเมียได้นั่นน่ะ
ผัวเมาเรา เมียเขากำลังสิบห้าเมื่อตอนนั้น
ผมมาหล่อเมีย เมียมาเอาผัวเมื่อตอนนั้น
ผัวเมาเหล้าเมียมาเอาผัวเมื่อ
เมียมาผัวเมีย เมีย เมียมานั่งมันเมียมานั่งกับผัวตันผัวมาเราเมียมานั่งกับผัวตัน
ผัว ผัวเมาเหล้าเมียมานำเอาผัวตัวนั้น
อย่าไปยิงให้เจ้าได้ ถ่ายที่ไม่ซื้อเลย เป็นโทษได้เจ้า อืมยิงคนไม่มีความผิดนั่น ยิงคนไม่มีอาวุธด้วย
สวยเลย
อันตราย จังสิละอย่าไปยิงชมชีชมหาเป็นเด็ดขาด รถ
นอนบัวเป่าขี้ดินไส้อยู่นี่ก็น่าเหรอ
บรรทุก
ว่ายว่ายว่ายบ่แม่นได้หันบ่แม่นได้หันพ่อใหญ่แหวง
มันเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่สา
ผัวกับเมียได้นั่นน่ะ
เอา
ผัวเมาเหล้าเมียมานำเอาผัวตัวนั้น
โอ้ยน่ะบักหวกมันเอ้ยเมาเราก็จะแม่นมึงบ่ย่านตายเนาะ ระวังนะเด้อแก้วระวังนะเด้อดึงแขนกันไปดึงแขนกันมาหลุดมือภาษีลงมาค้ำล้อรถเด้ หลีกแล้วแม่สุขภาพกันย่างเสือจุดเทนเอานี่อดสวาแน่พอฮิโน บ่แม่นพากันนอนหน้าบ่สองผัวเมียนี่
อืม เออเออเออเอา
อ้าวโอ้โอ้โอ้มันเข้าบ้านบัวโคกแล้วตัวนี้แหม่แต่พอมันมีคนเนาะ
อืมนี่ซะ
ไม่โอ้โอ้โอ้เข้าบ้านบัวโคกแล้วตัวนี้
ว่ายโอ้โอ้โอ้มันเข้าบ้านบัวโคกแล้วตัวนี่ก็ซ้ำพอมันมีคนละเนาะ เห็นอยู่ป้ายมันว่างั้น
นั่นเด้นั่นเด้ต้นสำสาใหญ่สองต้นนั่น
เห็นป้าย เห็นป้ายบ้านนะ เห็นป้ายบ้านอยู่ว่างั้นมันเขียนว่างใดวะเนี่ยจ๊ะชาตะมรณะอย่างนี้ล่ะ
ชาตะมรณะ
โอ้ยภาษาตัวนี้ไปไม่แก้วไปลืมลืมลืม
แต่พอมันมีคนเนาะว่าก็เสียหอดไฟแต่ว่านั่นเด้นั่นเด้ต้นสำสาใหญ่สองต้นนั่น
ไฟ ป้ายละคือลักเสียผู้คนถ่ายตัวนั้นสิ
อืม
อันนี้อันนี้ต้นสำสายใหญ่สองต้นน่ะ
นั่นเด้นั่นเด้ต้นสำสาใหญ่สองต้นนั่น
อืมแสดงว่ามีสัญลักษณ์อยู่
ไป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 เรื่อยๆออกจาก บัวโคกคนละจังว่ากันมันเป็นโคกเป็นดงไรเด้
ไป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 เรื่อยๆอ้าว
บัวโคกวะเนี่ย
ออกจากบัวโคกแล้วจังว่ากัน
ไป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 เรื่อยๆ ออกจากบัวโคกแล้วจังว่ากัน
มันเป็นป่าเป็นดงหลายเด้
มันเป็นป่าเป็นดงหลายได้แถวนี่
บ้านป่านาดอน สมัยก่อนจะเป็นจังซั่นครับพี่น้องบ้านอยู่แคมป่า ห่างๆกันบัดที่นี่ แต่ยามคืนเป็นตาย้านเป็นตาย้าน <laughs> ยามย่างไปส่วนสิฮอดบ้านคน ตะกี้จากห้วย
เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นป่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านแม่นบ่
ตะกี้จากห้วยกระแด่งเข้ามาเนาะสิเข้ามาหน้าสิงห์นะเถียงอยู่เป็นอยู่บ่ไกลกันเถียงแต่ละเถียงไฟมองๆกันนะ
อืม
<laughs> ย่านว่าสันขี่รถซ้อนกัน <laughs> จักรยานซ้อนเอาอย่างมาแต่นาเอ้ยมองหันให้งันเอ่อผีสินเหียน
โอ้จะได้สร้างราเสียงกันแข็งอยู่ห่างๆกันดอก
นะมันมีผี
มันสิบาขี้ดินไส้
มองหันผีสินเหียนสิตัวหลอกคนดีนะ
เออ
ว้ายเจ้าของเคยปวดเอว <laughs> รับตาอย่างเดียวย่าน
บ่สองผัวเมียนี่
ว้ายโอ้โอ้โอ้มันเข้าบ้านบัวโคกแล้วตัวนี่ก็ซ้ำพอมันมีคนละเนาะ
ห้วยคือสิฮอด ห้วย ห้วยคือสิฮอดไว้แต่ว่า
นั่นเด้นั่นเด้ต้นสำสาใหญ่สองสองต้นน่ะ
เออแม่นอีหลีเว้ย
ไปไป
ธรรมศาสตร์ยังอุดมสมบูรณ์
ไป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 เรื่อยๆ
ป่าไม้ก็หลายแต่กี้
ออกจากบัวโคกแล้วจังว่ากัน
บัดนี้ส่วนที่เห็นบ้านคนบัดนี้
มันเป็นป่าเป็นดงหลายได้แถว
ส่วนที่เห็นเถียงหน้าคนบัดนี้เอ้ยส่วนที่เห็นไฟมองๆยังวะ เป็นตาย้านคือหยังแต่กี้
ค่ะ
ออกจากบ่อโคกแล้วก็สิโดนเติบอยู่ดอกบาดนี่ก็สิฮอดหน้าเพียง
ออกจากบัวโคกแล้วก็สิโดนเติมอยู่ดอกบาดนี่ก็จะว่าหน้าเพียง
ออกจากบัวโคกแล้วก็สิโดนเติบอยู่ดอกบาทนี่สัวสิฮอดหน้าเพียง
บ้านคนกันจังบ้านคนก็ห่างๆกันเด้
บ้านคนก็ห่างๆกันเด้
สิเห็นไฟตะเกียงแต่ละหมองกา ยากเติบหาลางเทื่อก็ดับนอนแล้วก็มี นอนแต่เว้นเด้ สิเห็นตะเกียงกรอกเขาก็ ห่างๆสัวสิไปเห็นบัดนี้ ห่างเทื่อก็หุ่งวาบหุ่งวาบอยู่เลาะข้างคลอง
หน้าเพียงช่วงนี้ห่างกันหลาย
เขามาการป่าแล้วเขาเมื่อยนะ เขานั่งสูบยาหุ่งวาบ <laughs> ตื่นอยู่เลย
อืมของยาอย่างเงี้ย
<laughs> กอกยาใหญ่ๆเพิ่น
ยาพัน
ยาพันใหญ่ๆ บกใส่กับหุ่งวาบเลย
สมัยตะกี้แท้ๆบ่ทันได้มีตองตามพวกปานใดเด้
ตื่นยุบเลยโอ้ย
มีแต่มีตองกล้วยเนาะ
<laughs> ต้องด้วย
ออกจากบัวโคกแล้วก็สิโดนเติบอยู่ดอกบาทนี่สัวสิฮอดหน้าเพียง บ้านคนก็ห่างๆกันเด้
อยู่แถวนี้ตัวเขามาลัดยิงข่อยอะนกแก้วพุ่นโน่นตั้งหน้าพุ่นพ่อห้วยเฮาขี่รถไปฮอดนี่ห้วยขี่รถไปฮอดนี่มันสิบ่ยืนท่าเฮาอยู่โน่นพุ่นซะบ่แก้ว
อืม
เออให้มันมายืนโลดผู้ใดก็ได้เขามันได้ยินเสียว่าผู้ใหญ่แหวงนั่นมันบ่กล้ามีปัญหากับข่อยดอกแตกหนีเบิดแล้วว่าติว้ายลองเบิ่งซะแล้ว
แตกหนีเบิดแล้วบ่ติ
แตกหนีเบิดแล้ววะติ
ขี่ไปฮอดยังเขาบ่ฮู้จักได้ว่าซื้อไผ <laughs> ซื้อหยัง
เขาใส่โป้งเอาเลยติ
เขาใส่ก่อนรถใดทำไมรถเฒ่าแก่ทางใดรถพวกใดมานี่
กล้ามีปัญหากับข่อยดอก
คือมีรถอยู่แถวนี้
แต่มีเบิดแล้ววะติ
ว้ายลองเบิ่งซะแล้วกะสิยังกะสิยังอยู่จักคนหนึงนี่ละฟังเบิ่ง
แต่ว่าตะกี้นี่เห็นรถใหญ่ก็ย้านเด้
แม่นบ่เดี๋ยวแม่นบ่สิบ่ยังอยู่อยู่บ่เจ้าคนหนึ่ง แม่นบ่สิบ่ยังเจ้าคนอยู่บ่
แม่นบ่ ก็สิบ่ยังจักคนอยู่บ่
อืม
สิให้ยั่งหน่อยแท้
สิยังบ่สุคนแท้นะ มาเด้นะยืนอยู่ยืนอยู่กลางทางเลยเด้บ่นี่
ลองเบิ่งซะแล้ว
แม่นบ่ ก็สิบ่ยังจักคนอยู่บ่
บ่มีไผกล้านักเรียนเสียข่อยดอกพอสาแม่นยังจักคนก็ได้แม่นบ่บ่แม่นมีอยู่บ่
ว้าย
มีเด้พุ่นเด้ยืนอยู่พุ่นเด้
นี่ก็นี่ก็
ว้ายสิบ่มีอยู่บ่
อ๋อ
เออ
คุณแนมเห็นแล้วนะ
อืมว่าสิบ่มีอยู่บ่
ว้ายสิบ่มีอยู่บ่
แม่นแท้ๆบาดนี้
แม่นแท้ๆบาดนี้
เออ
เด้ยืนอยู่พุ่นเด้
อันเด้ยืนอยู่พุ่นเด้
ลัดทางเลย อืมมีลัดอีกกอกสอง เป็นจังไดบัดนี้ แต่ว่ากอกสองนี่ต้องเบิ่งซะก่อน ว่าสิแม่นไผ <laughs> แม่นแม่นไทบ้านดงสานบ่ หรือแม่นจากทางอื่นก็บ่รู้คือกัน
อืม ยืนครึ่ง ยืนครึ่งยังนี่ว่าติ
เพราะว่าคนที่อ่าเสือคำดวงเมียนไปนี่ก็บ่แม่นแต่ไทบ้านดงสาดเด้
อืม
อ่า ที่ผ่านมานี่หลายคือกัน
ใด
ว้ายสิบ่มีอยู่บ่
ว้ายให้มันมาโลดวะมันสิมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นแท้ๆบาดนี้อันเด้ยืนอยู่พุ่นเด้
ว้าย แม่นจะบอกแก้วมึงว่า คนตัวหันพอเออยืนอยู่กลางทางเลยเว้ยใส่เบิ่งเออครับ แม่นจะบอกแก้วมึงว่า
แม่นอยู่บ่แก้วมึงว่า
แม่นอยู่บ่แก้วมึงว่า
เออยืนอยู่กลางทางเลยเว้ย
เออ
เออ ยืนอยู่กลางทางเลยเว้ย
เออตา
อือ อือ
เออ
อือซื่อ
เออ ตาเหลื่อมพร้อมบัด
พ่อใหญ่แหวงมันคอมแพนว่าของยิงปืนจักนัดแหน่ <laughs> ก็เลยจัดให้
<laughs> พ่อใหญ่แหวงเราอยากยิง
เออ
เราอยากเหนียวไก่
ดีมากเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงกาแฟมาซะ
โอ้ทากินกาแฟเฮา
<laughs> ได้ยิงกันได้มันเป็นนัดเดียวเด้นัดหลายนัดอยู่เด้
รอ รอกินกาแฟพ่อใหญ่แหวง อ่า
ต้องติดสินบน
อืมเพราะว่าคอยเพราะว่าคอยสร้างให้เรายิงเลยเด้เดี๋ยวนี้
ติดสินบนโปรดิวเซอร์
ยืนอยู่กลางทางเลยเว้ย
ตอนนี้คอยสร้างให้เรายิงเลยเด้คันเห็นว่าผิดแผกแปลกไปเนี่ย
เออแม่น
คอยก็ต้องได้กาแฟคือกัน <laughs> เออ
พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่สาเป็นคนสั่งการ ฝากถึงพ่อใหญ่แหวงเลยเด้อ
ฝากหอดพ่อใหญ่แหวงนะเด้อ อ่าคอยสร้างการให้เจ้าเป็นคนเหนียวได้
ยืนอยู่กลางทางเลยเว้ย
ใส่เบิ้ง ตาลำๆนั่นแม่นเพิ่นละโอ้มันคือเหี้ยนคักเหี้ยนแน่แต่วะเหี้ยนบ่เหี้ยนกูบ่สนละมื้อนี้เข้าไปใกล้ๆก้อนแก้ว เออตาเหลือมอีหลีวะ จอดลูกแก้วห้อยห้อยห้อยบ่ต้องจอดดอกบ่ต้องจอดดอกอย่าจอดอย่าจอด
พ่อใหญ่สาเด้อห่วยห่วยห่วยบ่ต้องจอดดอกบ่ต้องจอดดอก
ห่วยห่วยห่วยบ่ต้องจอดดอกบ่ต้องจอดดอก
อย่าจอดอย่าจอด
อย่าจอดอย่าจอดไปเลยไปเลย
เออเป็นวุ่นวายจังหน่อยดอก
ปาดยืนก้มหน้าบ่สะทกสะท้านเลยวะ
บาดยืนก้มหน้าบ่สะทกสะท้านเลยว่ะ
ปาดยืนก้มหน้าบ่ตื่นบ่ญาติเลยวะ
บัดที่นี่บักแก้วสิขี่รถตามเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้แก้ว
ปึ้งแล้วบัดนี้ปึ้ง
มา
อืม
อืม
ฟ้ามันคือเหี้ยนคักเหี้ยนแน่แต่วะ
อืมพ่อใหญ่สา
ห่วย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 
อ่ามันคือเหี้ยนคักเหี้ยนแน่แท้วะ
ปาดมันคือเหี้ยนคักเหี้ยนแน่แถววะ ก่อนสิตามเอาห้อยๆซะก่อนเด้อ
เออเปิงเครื่องเครื่อง
อืมเพราะว่าพ่อใหญ่สาก็ยืนเล็งอยู่ดิ
เบิ่งได้เด้อล่ะไปสิหอยอ้วนต้นอยู่ฝาได้พุ่นมันสิยากเด้
เบิ่งในเด้อล่ะบัดสิหอยอ้วนต้นอยู่ฟ้าถ่ายสิยากเด้
เบิ่งแน่เด้อล่ะ บัดสิหอยโอนต้น บัดสิหอยโอนต้นอยู่ฝาท้าย
มันสิยากเด้
มันสิยากได้
ยากเด้ฟังมึงดีๆผู้ใหญ่แหวง
สอบมึงดีๆดูพ่อใหญ่แหวงนี่นะ
สองมึงดีๆดูพ่อใหญ่แหวงพ่อใหญ่แหวง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ สองมึงดีๆดูผู้ใหญ่แหวง
แนมคือตั้งหลังเห็นอีหยังอยู่บ่ แนมคือตั้งหลังเห็นอีหยังอยู่บ่ นั่นล่ะเบิ่งให้ดี
นั่งเพื่อทางหลังเห็นอีหยังอยู่บ่
แนมขึ้นทางหลังเห็นอีหยังอยู่บ่ นั่นละเบิ่งให้ดี
โอ้ยมาสั่งไปยังสั่งเข้าผู้ใหญ่แหวงเนาะ
ไว้หน้าจอ
จ้า
รอออกคำสั่ง
โอ้กลับบ้านทำเลยเว้ย
กับคำระวังเด้อกับคำระวังเด้อตาเหลี่ยมตาเหลี่ยมเหลี่ยมเด้อ <laughs> บอกแต่เขาเต เจ้าของให้กายภาษา กายตลอดคอยนั่น กลับบ้านยามใดก็มอเตอร์ไซค์กายตลอดอืม ตาเหลี่ยมใส่ตลอดได้ล่ะอยู่หันก็ได้
บ่
เออเพราะว่ามันเป็นป้ายข้างทางเหลี่ยมๆนะ มันสิหงสิลือใส่รถดอก
เพราะว่าเขาทาสีสะท้อนแสง
<coughs> แม่น <coughs> ไกล
ห้อยห้อยห้อยบ่ต้องจอดดอกบ่ต้องจอดดอกอย่าจอดอย่าจอด
อย่าจอดไปเลยไปเลย
เหยียบแม่มันเลยเดี๋ยวมันก็สิฮู้จัก จักแล่นหนี
ว้า
ยืนก้มหน้าบ่สะทกสะท้านเลยวะ
ห้อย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 
ปึ้งเนาะ
อืมจำเลย
ปึ้ง
นั่น ฟ้ามันคือเหี้ยนคักเหี้ยนแน่เดี๋ยววะไปแก้วไปไปไปบ่ต้องพอนบ่ต้อง มันสิหอยอ้วนตัวอยู่ฝา
ไปไปไปแก้วไปไปไปคือบ่มีวะ มีแต่เบิ่งได้เด้อล่ะ
มีอยู่
มีอยู่บ่
คักเหี้ยนแน่เดี๋ยววะไปแก้วไปไปไป
อันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ฮิโนะสั่ง
อ๋อ
เบิ่งในเด้อล่ะ
มันสิหอยอ้วนตัวอยู่ฝาได้สิยาก
ท้าย สิยากได้
สอง
บ่ได้แท้เสียงพญาฮิโนะ
มึงดี
ของเบิ่งดีๆผู้ใหญ่แหวง
เออให้มันมาหอยรถมันสิหงายควรลงดีละแม่
คือตั้งหลังเห็นอีหยังอยู่บ่
บ่เห็นแล้วมันมืด
พูดตั้งหลัง
อะไรไม่ดี
ดูเลย
ดี
เห็นหยังอยู่บ่ลุงบ่มีหยังบ่มีหยังแก้วไปเลยไปเลย
ดึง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 ดนตรีมาครับ อ่า ครับ